สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดียวดำได้จ้า สเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้ายาวที่สามเมตร
ก็ครับ
สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ
นี่ว่า
ราวบนสีดำสามารถถอดได้จ้าคันนี้เปิดได้สามทางจ้า
จับจับเครื่อง ครับจับเครื่องนะ
ราคาคันนี้ถ้าส่งอุบลประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาทรวมส่งค่ะ จะได้เป็นเซตแบบนี้นะคะ มีบันไดสองข้าง มีหมวกด้านบน และมีกล่องเครื่องมือค่ะ
อันนี้เลยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวช่างบอยจะสาธิตวิธีการใช้งานให้ลูกค้า
นี่ตัวไหนครับ
ไปลงมาดิครับ
เบิ่งค่ะ
บนลุ่มก็ได้ครับพ่อผมเบิ่งก็ได้ครับ
จะใส่กับคูโบต้าห้าสิบแรงจ้ะ
มันมีสลักตรงนี้เลยครับ
ครับผม
วิธีการดำค่ะข้างล่างจะมีแบบ
เนี่ยพ่อสองข้างแต่พอดีมันมาไกลมันคงจะหลุด
เป็นเขี้ยวล็อกค่ะสองฝั่งจะ
อีกแม่งนึงกันครับ
แม่
ถอดสลักออกค่ะ
ผมมาเป็นหยังครับตัวนั้นผมมีหลายอยู่ในรถไถ
บอบอบอไอ้ตัวนี้เชื่อมเอาไหมครับ เชื่อมเอา แม่ตัวนี้
อ๋อ
หมายว่าแดงไป สงสัยลืม ไว้ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ดึงนี้เลยพี่นี่
ครับ
ดึง พ่อลองยกเลยครับ
เป็นร่องยกเบิ่งนักปะ
ยกไปเลยพ่อ
ช่วงล่างจะใส่เป็นเหล็กรางน้ำหนาสี่เสริมด้วยรางน้ำหนาสามเป็นโตเซซี่ให้ค่ะ
นี้ก็จะเป็น น้ำนะครับ เวลาเราจอดที่ อย่างนี้ไหมครับโล่งๆไหมครับ
และจะมีไม้ค้ำดำ
ครับผมจอด
ช่วงข้อลากจะซับข้อให้ทุกจุดค่ะ
ไว้แล้วก็ดับไว้นี้เลย น้ำมันจะได้ไม่ขัง
คันนี้จะใส่เป็นเพลาของนิสสัน
พื้นจะได้ไม่
บิ๊กเอ็ม เป็นกระทะไม้ยางสิบห้าค่ะขอบสิบห้า
เวลาพ่อดำพ่อต้องเปิดตรงนู้นด้วยครับ
ใส่ได้อยู่ที่สามตันถึงสี่ตันต่อเที่ยวค่ะ
ด้านซ้าย
เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปอยู่ยังบ่ทันได้มีใส่ก็ให้โทรมาถามช่างบอยเด้อค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ
แล้วก็ยกยกดำเลยพี่ยกดำหมดครับเดี๋ยวเปิดท้ายแล้ว ปล่อยลงไปเลยครับปล่อยมือออกไปเลยครับ
ว่านับปานไหน
ดันของไป
คันนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นข้างในกระบะเขียวค่ะ
จะเปิดแล้วก็เดินหน้าไปเลยไหมครับ
ด้านนอกสีส้ม
ตัวนี้ก็ถอดออกได้ฝาท้าย เราลงเลย
เอกลักษณ์ของอู่ช่างบอยกะจะประมาณนี้ค่ะ การวางลวดลายการดัดเหล็กกับประมาณนี้ค่ะ จะมีกล่องเครื่องมีมือมีหมวกมีบันไดค่ะ
นะครับ
เปิดข้างได้แบบนี้ค่ะ สองฝั่งเลย แล้วก็ลาวสีดำกะถอดได้ค่ะ ตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ
นะครับ ไปได้สองด้านเหมือนกันครับ
สองได้
นี่
บ่ต้องเปิดก็ได้ครับ
ครับ จะ หนาอยู่ครับลองยกใส่เพราะว่า
ใส่ได้อยู่ที่สามตันถึงสี่ตันจ้า
หนักเบา อันใหม่ไหมแม่ แมงกับกระทะใหม่
สั่งช่วงนี้ก็จะแถมเสื้อค่ะ คันละสองโต
สาม เอาคือก็หนักกว่าไหนก็โอเคครับ กินสี
สั่งช่วงนี้ได้ จะประมาณปลายปลายธันวาเด้อจ้าถ้าเกิดช้ากว่านี้ก็จะได้เป็นปีหน้าเลยเด้อค่ะ
มันมีคนนั้นอยู่ในหมู่บ้านไกลอยู่ผมบอกให้เขามาเดินเขาไปให้มั้งครับ คนอยากเบิ่งน้ำก็เลยมาจากขาพอกับต่างเพิ่น
หลังปีใหม่จั่งสิส่งให้เนาะ
อ๋อ
สงสัยเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นจะไกลเพิ่นจะติดต่อไปดอกครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเจอกัน
น่าจะได้คุยอีกโดนอย่างผมคิดว่า
ปีใหม่ครับ
มีไหม
อ่าอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็เป็นคันไฮดรอลิกส่งอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารค่ะ